ลูกอมสมุนไพรฟิกซ์มีสมุนไพรหลากหลายชนิด เราใส่ใจการเพาะปลูก การบำรุงดิน การหมัก ซึ่งเราใช้สมุนไพรตากแห้ง เจ็ดกิโลต่อน้ำ ห้าสิบ ลิตร เราใช้สมุนไพรที่มีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป ใช้หญ้าหวาน แทนน้ำตาล ควบคุมอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ องศา เมื่อได้น้ำสมุนไพรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บ่มต่อไปอีก สาม เดือนฆ่าเชื้อด้วยอุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา จนได้น้ำสมุนไพรที่มีคุณภาพ จนนำไปสู่การผลิตลูกอมสมุนไพรฟิกซ์ค่ะ ในสมุนไพร สิบห้า ปี จะมีเอนไซม์ช่วยหลั่งสารโดปามีน เซโรโทนิน นอร์เอพิเนฟริน ทำให้ผู้ที่อยากสูบบุหรี่ไม่เครียด ผ่อนคลาย มีความสุขไม่ทรมาน ที่สำคัญไม่กดประสาทค่ะ ผู้ที่สูบบุหรี่จะไม่รู้สึกทรมาน คล้ายกับมีนิโคตินเข้าไปทดแทน นอกจากนั้น สมุนไพรยังทำปฏิกิริยากับต่อมรับรส ทำให้รสชาติบุหรี่แย่ลง หลังจากที่อมลูกอมจนหมดแล้วกลับไปสูบบุหรี่ จะทำให้รู้สึกขม เฟื่อน ผะอืดผะอม จนไม่อยากสูบบุหรี่เลย และเลิกได้ในที่สุดค่ะ สมุนไพรยังช่วยลดสารคาร์บอนมอนอกไซด์ที่ค้างในปอด ลดนิโคติน มีสารต้านอนุมูลอิสระ บรรเทาการไอ และที่สำคัญลดกลิ่นปากได้ดีอีกด้วยค่ะ สมุนไพรคุณภาพในฟิกซ์ประกอบด้วยกัวลาน่า มีสารโพลีฟีนอลช่วยขับสารพิษที่ตกค้างในร่างกาย นั่นก็คือสารนิโคติน ทา คาร์บอนมอนอกไซด์ หญ้าดอกขาวช่วยลดคาร์บอนมอนอกไซด์ที่ตกค้างอยู่ในปอด ทำให้ประสาทรับรสบริเวณลิ้นชา รสชาติของบุหรี่เปลี่ยน จนไม่อยากสูบบุหรี่อีกต่อไป ลดจำนวนมวลในการสูบบุหรี่ต่อวันภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ โปร่งฟ้าทำปฏิกิริยากับต่อมรับรส ทำให้รสชาติของบุหรี่เปลี่ยนไป เมื่อสูบบุหรี่เข้าไปแล้ว จะมีความรู้สึกผะอืดผะอม อยากจะอาเจียน จนไม่อยากสูบบุหรี่อีก เลมอน มีวิตามินซีสูง ช่วยลดความอยากนิโคติน ทำปฏิกิริยากับต่อมรับรสขมที่ลิ้น ทำให้รสชาติขม ฝืด เฟื่อน เมื่อสูบบุหรี่เข้าไปแล้ว จะทำให้รสชาติขม จนไม่อยากสูบบุหรี่ รางจืด มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมาก มีทั้งกรดฟีนอลิก และสารกลุ่มคลอโรฟิลล์ ช่วยกระตุ้นประสาทเช่นเดียวกับโคเคน แอมเฟตามีน แต่มีฤทธิ์ที่อ่อนกว่า ทำให้ผู้ที่ติดบุหรี่เลิกบุหรี่ได้โดยไม่ทรมาน ชะเอมป่า มีวิตามินซีสูง ช่วยลดนิโคตินในเลือด แก้โรคในคอ แก้ไอ เจ็บคอ ทำให้ชุ่มคอ แก้น้ำลายเหนียว ช่วยบำรุงธาตุอีกด้วยค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหาตัวช่วยดีๆ ในการเลิกบุหรี่ ดิฉันขอแนะนำผลิตภัณฑ์ลูกอมสมุนไพรฟิกซ์ค่ะ สมุนไพรแท้ไม่มีผลข้างเคียง เลิกบุหรี่ได้ใน สาม สัปดาห์ค่ะ